มืดมืดมืด โอเค ยิ้มอีก ยิ้มอีก โอ้กางเกงใน มันก็จะเย็นๆหน่อย สวัสดีค่ะ มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ <laughs> หญิงสวยมาก สวยมาก หญิงงูสิตอดเธอออกมาแม่ แอคติ้งได้ เอา เรื่องของงูรู้หรือไม่ ฉันไม่รู้ ค่ะ คำเตือนนะคะ สำหรับคลิปนี้ ใครกลัวงู ขออนุญาตว่าให้ท่านปิดตาชมนะคะ ค่ะ งูมีอยู่จริงค่ะทุกท่าน ล่าสุดนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาจับงูค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ <laughs> พิพิธภัณฑ์นะคะ โอ้ ย่านจนปากสั่นเนาะ ขนาดหาวิธีทัดด้วยนี่ บ่กล้าใกล้พี่น้อง ย่านงู โอ้โห เยอะมากค่ะ งูเหลือมค่ะ งูเหลือมหวาย ต่อมางูอะไร งูจงอาง ว้า เห็ดคือคัก คืออีหลี งูเขียวหางไหม้ตาโต โอ้ทำไมตามันน่ากลัวจังเลย มาดูทางนี้สิ งูสามเหลี่ยมค่ะ ป้าจินตนาการคันแม่นของแท้นี่ ไหลไหเลยมันเถอะ ต่อมางูอะไร งูทับสมิงคลา เฮ้ย ขึ้นซื้อว่างูแล้วนี่ สุดเท่านั้นค่ะ ตาย่าน อ้าวงูอะไรนี่ทำไมชื่อเหมือนอีสานจังเลยงูหางแห้มใต้วะสั้น คำว่าแห้ม แห้มก็คือ อะไรล่ะ หางไหมสันติ หางแห้ม โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะ